ครับผมกาสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน เเราจะไปกันต่อเลยนะครับ สำหรับเจ้าชุดโครงสร้างนะครับสองตัวบนล่างอันนี้เป็นของเก่านะครับ แล้วก็ตัวเด่นนะครับเดี๋ยวลงให้เลย นะเพราะว่า บางท่านก็เสียดายนะครับเสียดายว่าตัดเลขผิดอะไรผมก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์เจอเนาะ ตัด เลขผิดไปเนาะตัวเด่นมันเด่น สองสามสี่นะครับก็สามสองล่างหกสามบน ประมาณนี้นะครับสำหรับ เจ้าชุดโครงสร้างนะครับ อันนี้เป็นของ งวดวันที่หนึ่งเดือนสี่ นะครับมา ทำเสร็จ นะ เรียบร้อยนะครับเป็นชุดโครงสร้างทั้งหมดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สามสิบหกชุดนะครับ ทั้งหมดก็คือสามสิบหกชุด เหมือนเดิมนะครับสามสิบหกชุด สามสิบหกชุดนะ มันมีเลขเบิ้ลอยู่ห้าตัวนะครับก็คือหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่และห้า ห้า นะถ้าใครจะตัดนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้าแต่ เลขเบิ้ลก็ประมาทไม่ได้นะ ถ้าท่านไหนคิดว่าไม่เบิ้ลก็ตัดออกมันก็จะเหลือน้อยชุด แล้วก็มันมีเลขตัวเดิมอยู่ตัวหนึ่งก็คือหกสาม ก็ตัดออกอีก อ่ะตัดออกก็แล้วกัน สำหรับตัวเด่นนะครับ ตัวเด่น งวดนี้ ก็คือ อันนี้เป็นเด่นเด่นบนล่างนะแต่เราก็สามารถเอาเด่นตัวเนี้ยนะมาจับในชุดนี้ได้นะครับผมก็ลงอย่างนี้ทุกงวดนั่นแหละ ก็คือ แปด เก้า ศูนย์ อันนี้ก็คือตัวเด่นนะครับ เด่นแปด เก้า ศูนย์ จะมาบนมาล่างไม่รู้ นะ มาบนมาล่างไม่รู้เด่นแปด เก้า ศูนย์ พี่น้องกลับมานะครับ มาดูทีนี้มาดูในชุดโครงสร้างนะ พี่น้องเห็นไหม เราไม่มีเลข ตัวไหนครับ เลขเก้า นะครับเลขเก้าเราไม่มี นะเพราะฉะนั้นงวดนี้ มันก็จะเหลือน้อยชุดลงไปอีก นะครับ เหลือน้อยชุดลงไปอีก เพราะว่าในชุดโครงสร้างของเรามันไม่มีเลขเก้านะครับงวดนี้ มันจะเด่นอยู่ที่เลข แปดกับเลขศูนย์ นะเลขแปดกับเลขศูนย์ ถ้าแปดมาก็แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่แล้วก็แปด ห้า ถ้าศูนย์มาก็หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ซึ่งนะ ก็ยัง ยังไม่ปักหลักนะครับก็ต้องดูอีกทีว่าสูตรหลักสิบบน ได้ตัวไหนหลักหน่วยหน่วยบนได้ตัวไหน นะครับเลข ล่างเด่นอะไรนะครับเราก็จะไปคัดแยกกันอีกทีนึงอันนี้ก็คือเป็นเบื้องต้น นะครับเบื้องต้นไอ้สูตรเด่นเนี้ยพี่น้องก็เห็นนะมันไม่พลาดหรอกนะครับ ไม่พลาดหรอกพลาดยากอยู่เหมือนกันนานๆนะครับผมเคยสอนไปแล้วมันเป็นสูตรง่ายๆก็สิบบนบวกหน่วยบนเพิ่มหนึ่งลดหนึ่งแค่นั้นเองเนี่ย วันนี้มันออกหกสามคือเก้าใช่ไหมเพิ่มเป็นสิบลดเป็นแปด แปด เก้า ศูนย์พี่น้องย้อนย้อนไปเยอะๆนะย้อนไป นานๆนะครับมันจะไม่มานะเป็นตัวเด่นนะครับถ้าพี่น้องท่านไหนตั้งใจฟังไม่ไม่เลื่อนข้ามไปก็จะ รู้นะครับว่าสำหรับตัวเด่นนั้นเด่นตัวไหนเนาะ เพราะว่ามันเป็นแปดกับศูนย์นะครับวันนี้เป็นแปดกับศูนย์ เอ่อ แล้วก็ มันมีนะผมไปอ่าน อ่านคอมเมนต์เจอนะครับผมไปอ่านคอมเมนต์เจอ ก็คือ อันนี้นะผมก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะก็คือพี่น้องนะครับมีบางท่านบอกว่าอยากช่วยค่าค่าสมุดค่าปากกา อยากโอนเงินให้ทำยังไงอ่ะนะ แล้วก็ <coughs> บางท่าน ก็คือผมเขียนให้แล้วแต่ว่า ท่านเข้าใจผิดคิดว่าเลข อ่าสามกับเลขห้าผมเหมือนกันนะก็คือเป็นตัวนี้นะ ของ ของกรุงเทพ นะครับเป็นอันนี้สำหรับท่านที่น้ำใจท่านนะครับธนาคารกรุงเทพนะ ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า สาม นะครับ เที่ยวที่แล้วนี่ รู้สึกว่าพี่น้องจะเอาดูเป็นสอง สาม สามไปนะครับสำหรับไอ้ตัวนี้ ผมก็กลัวว่าพี่น้องจะโอนโอนผิดไปนะเป็นของธนาคารกรุงเทพนะครับ อ่ะอันนี้ชื่อนะครับถ้ามันขึ้นชื่ออย่างนี้ก็ถูกต้องนั่นแหละนะครับสำหรับท่าน สำหรับน้ำจิตน้ำใจของท่านนะครับจะมากจะน้อยก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับแต่ผมกลัวพี่น้องโอนผิดนะแล้วก็มีพี่น้องท่านหนึ่งก็ ก็คือวันนี้ผมอ่าน เจอสองคอมเมนต์แล้วก็ก่อนหน้านั้นผมก็อ่านเจอนะครับแล้วก็ในไลน์ท่าน รู้สึกว่าท่านจะเป็นสอง สาม สามนะจริงๆมันเป็นสอง ห้า สามแล้วก็ในคอมเมนต์บอกว่า จ่ายค่า ปากกาไปแล้วนะ นะครับ อย่างนี้ แต่จริงๆมันคือตัวนี้นะครับสำหรับน้ำใจนะครับน้ำใจถ้าขึ้นชื่ออย่างนี้ก็ถูกต้องโอนที่ธนาคารอย่างนี้นะครับ แล้วแต่ท่านนะครับแล้วแต่ท่านอันนี้ไม่ได้บังคับกันนะครับ ทุกท่านได้ตัวเลขตัวเดียวกันหมดนะครับไม่มีสิทธิพิเศษ ใดๆนะครับสำหรับน้ำใจ แต่งวด บางงวดนะครับผมก็มั่นใจมากผมก็ส่งให้ทั้งในไลน์ทั้งอะไรก็มีหลายๆท่านแต่มันไม่มันมันไม่มาตามเป้าให้นะครับ นะ แล้วงวดนี้นะ ผมมั่นใจนะครับว่าเลขบนนะ ของเรายังจะเข้าต่อนะครับเลขบน ผมดูคร่าวๆแล้วนะครับ ก็คือ หลักสิบบน เราจะใช้สูตรเก่าหลักหน่วยบนก็เป็นสูตรเก่าก็คือสูตรนี้ นะครับอันนี้สูตรที่เอามาชนนั้นมันไม่มาเห็นไหมชนศูนย์กับหนึ่ง ชนนั้นผมเอามา หลายงวดแล้วตัวชนมันไม่มานะครับแต่สูตรหลักสูตรยืนพื้นก็คือสองสูตรนี้นะครับสองสูตรนี้ มันก็ออกที่ หกสามนะครับเพราะว่าผมจับแบบ ทุกตัวมาให้พี่น้องดูนะแต่ก่อนผมจะไม่จับทุกตัวแบบนี้ผมจะจับทุกตัวแบบนี้แล้วก็คัดออกมา มันก็มีนะครับหกสามซึ่งอยู่ใน ในชุดนี้ นะครับ ในชุดนี้ อ่าแล้ว บนนะครับทั้งหมดมันจริงๆมันกี่ชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าชุดนะครับที่ที่ผมอ่าอันนั้นไว้มันจะประมาณนี้ แล้วก็แต้มมันก็แต้มเก้าก็เข้านะครับเห็นไหม แต้มนะครับ นี่หกสามผมก็เอามาอยู่นะแต่ว่ามันมันไม่ได้อยู่ในช่องก็คือ เราจะตีแคบแคบแคบไปเรื่อยๆยิ่งแคบโอกาสมันก็ยิ่งน้อยนะครับพูดตรงๆยิ่งแคบโอกาสมันก็ยิ่งน้อย นะแต่ไอตัวเนี้ยผมก็เอามาอยู่เหมือนกันหกสามก็คือเก้าแต้มแต้มของเราก็คือตัวนี้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะเดี๋ยวก็เราจะคัดขึ้นมาจับขึ้นมาก่อน แต่คร่าวๆนะผมมองดูคร่าวๆนะครับ มองดูคร่าวๆแล้ว งวดนี้นะครับ ผมจะเน้นอยู่ประมาณแปดชุด นะครับแปดชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นสิบชุดนี้สิบชุดนี้แต่ว่ามันมีบางตัวที่ไม่ติดอยู่หลักสิบ นะครับมันมีบางตัวที่ไม่ติดอยู่หลักสิบบนนะครับ มันก็จะเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดแปด ชุด นะสำหรับเลขบนมั่นใจนะครับงวดที่จะถึงนี้ก็ยังมั่นใจอยู่เพราะว่า <coughs> เรามีตัวนี้อยู่ มีตัวนี้อยู่ เลขสามอยู่ เลขสามหลักหน่วยเราอยู่นะครับสามหลักหน่วยนั้น ก็เคยทำให้ดูไปแล้วนะครับ นะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ นะอ่าโอเคโอเค วางให้แคปหน้าจอก่อนนะครับวางให้แคปหน้าจอก่อน แล้วก็ พี่น้องอ่าคิดว่าแปดมาไหมเก้ามาไหมบางท่านก็จดไปแล้วล่ะไอ้สูตรหลักสิบนั่นนะ นะ เดี๋ยวผมจะดูละเอียดอีกทีนึงแล้วก็มาลงเลขบนให้ก่อนนะครับคือจับตัวเลขทั้งหมดหลักสิบหลักหน่วยแล้วเรามาตัดด้วยแต้มกันอีกทีนึงนะครับ อันนี้พี่น้องก็ท่านไหนจดสูตรไว้อะไรก็นำไป พิจารณากันไว้ก่อนได้นะครับล่วงหน้าไปก่อนก็ได้ เรื่องแต้มเรื่องอะไรนะครับ ไอ้แล้วก็อีกอันนึงก็ อย่างว่านั่นแหละ เรื่องของเรื่องอันนี้นะผมกลัวพี่น้องจะโอนโอนผิดเข้าบัญชี ท่านอื่นไปหรือว่ายังไงนะครับ เพราะว่าเลขสามกับเลขห้าแต่ก่อนมันเหมือนกันนะผมเขียนแบบรีบๆนะครับก็ตามนี้ก็แล้วกันนะสำหรับท่านที่มีน้ำจิตน้ำใจผมกลัวโอนผิดมันจะ เสียของไปนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาโครงสร้างสองตัวบนล่างมาฝากนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จัดสองตัวบนมาเลยนะครับเอาหลักสิบหลักหน่วย นะจับกัน แล้วก็มาลงให้เลยนะมันจะได้กี่ชุดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ